วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การใช้งานเครื่องรีดแป้งพายนะครับผม ถ้าเราปรับคันโยกมาทาง ซ้ายสายพานก็จะหมัน ก็จะมาทางซ้ายนะครับ แต่จะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าสายพานเป็นสีขาว นะครับ หยุดตรงกลางนะครับ แล้วก็ปรับมาทางขวา สายพานก็จะวิ่งมาทางขวา จะเห็นไหมครับ เมื่อยกตะแกรงขึ้นเครื่องก็จะหยุดการทำงานอัตโนมัติ นะครับ เมื่อยกตะแกรงลง เครื่องก็จะทำงาน ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Emergency นะครับ เกิดฉุกเฉินเรากดเครื่องก็หยุดทำงาน เลิกใช้เราก็หมุนไปทางขวาเครื่องก็จะทำงานต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เลิกใช้งานเราก็ปิด ถ้าเราใช้งานเราเปิดนะครับ อ่า เมื่อตั้งปรับไว้ตรงกลางเครื่องจะหยุดการทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับลูกกลิ้งนะครับ อ่า